สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันต่อนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อขอบ 18 ของ New Corolla Cross นะครับผมไม่ได้มานำเสนอเพื่อใส่เฉพาะรถ Corolla Cross นะครับข้อดีของเขาเนี่ย1เลยนะครับได้ขอบ 18 2 ราคาถูกกว่า Camry Alphard นะครับแล้วก็ 3 ใส่ได้กับรถ Toyota 5 รูมาตรฐานได้ทุกรุ่นเช่นกันนะครับพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเริ่มจะสนใจกันแล้วถูกไหมครับลายของเขานะครับจะเป็นก้านตัว V เหมือนเดิมนะครับเป็นล้อสีรมดำตัดเงานะครับตัวนี้เป็น5รูมาตรฐานนะไม่ใช่5รูร้อยบางทีลูกค้าก่อนๆเนี้ย ที่ว่าผมเคยบอกไปอ่ะที่ว่าตระกูล5รูร้อยจะมี Corolla Altis ถูกไหมครับแล้วก็มี Prius Vitz อะไรพวกนี้อันนี้ก็อยู่ในตระกูล Corolla เหมือนกันแต่เป็นตัว Corolla Cross ตัวนี้เป็น5รูมาตรฐานนะครับเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับตัวนี้ติดอยู่กับยาง Michelin Primacy 3 ST นะครับผม นะครับ Michelin Primacy 3 ST อันนี้ก็คือมีครีบเครื่อง ชัดเจนนะครับอันนี้คือ 100% เลยนะครับใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ หลังล้อก็จะต้องมีคำว่าตาโตโยต้าอยู่ไหนเอ่ยนี่ นะครับผมอันนี้นะครับโลโก้โตโยต้านะครับ 100% นะครับล้อแท้นะครับเห็นแล้วก็มีขอบ 18 กว้าง 7 เห็นไหมครับอันนี้เป็นขอบ 18 ก็จริงนะครับแต่กว้างแค่ 7 นะครับไม่ได้กว้างเกินกว่านี้นะอันนี้ถือว่ากำลังดีนะครับไม่หนักรถเกินไป นะครับแล้วก็ Made in Thailand นะครับนี่นะครับผม Made in แล้วก็ Thailand นะครับก้านคู่กันนะครับก็เป็นธรรมดาครับ Toyota กับ Honda มีโรงงานผลิตที่ประเทศไทย นะครับพวกนี้ก็ผลิตในไทยเลยนะครับล้อแท้ตัวจริงนะครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าลูกค้ามาที่ร้านเดี๋ยวผมเอาให้ดูสวยกว่าในคลิปวิดีโออีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีกล้องที่เอามาถ่ายเนี่ยเจอแสงเอยเจออะไรเอยทำให้คุณภาพของภาพเนี่ย drop ลงก็มีนะครับล้อจริงเนี่ยเวลาจับดูพวกนี้ ลื่นเลยนะครับสีนี่เนียนกริบนะครับข้างในนี่ลื่นไม่มีสากนะครับพวกนี้ล้อเดิมแท้ของแท้นะครับใส่ได้กับรถ5รูมาตรฐานที่ผมบอกเอาไปใส่กระบะก็สวย นะครับบอกได้เลยก้านเล็กๆอย่างนี้แต่แข็งแรงนะผมแทบไม่เคยเห็นล้อเดิมแบบหักเลยอ่ะแม้กระทั่งเคยมีลูกค้าเก่าเราเจ้าหนึ่งขับรถ Toyota Fortuner นะครับผมใส่ล้อ TD4 เราไปที่ออกข่าวดังๆที่ว่าตู้คอนเทนเนอร์รถล้มทับรถนะครับที่ว่าลูกค้าไม่เป็นอะไร นะครับก็คือรถแบนแล้วนะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วยังมีล้อที่ใส่อยู่เนี่ยมันค้ำตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้ทำให้ผู้โดยสารหรือลูกค้าของเราเนี่ยไม่เป็นอะไร นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ต้องห้อยหลวงพ่อด้วยก็คือรอดนะครับผมพอล้อใส่ล้อแท้นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงออกข่าวด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าไปทับกันอยู่ที่ไหนนะนี่ผมก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าลูกค้าโทรมาบอกว่าเขารอดตายเพราะว่าล้อของร้านเรานะครับผมก็ดีใจนะก็ยังรอลูกค้าอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาใช้บริการกันอีกเลยก็ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้นะครับผมแต่ก็หวังว่าถ้าสักวันหนึ่งเจอกันนะครับจำกันได้ก็ เดี๋ยวจะบริการให้กันใหม่ นะครับเพราะว่ายังไงครับผมยังยืนยันนะล้อแท้ติดรถแข็งแรงนะครับถ้าเป็นล้อจีนผมว่าวันนั้นลูกค้าผมไปปากระป๋องไปแล้วแล้วผมน่าจะแบนนะครับเพราะว่าล้อจีนมันจะไม่แข็งแรงนะครับแต่ราคาไม่แพง นะครับผมต้องบอกไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าล้อเทียบแบบล้อเลียนแบบมีนะครับลูกค้าผมเคยเจอล้อปลอมมาผมไม่ได้อยากโจมตีล้อปลอมนะแต่เขาขายล้อปลอมในราคาล้อจริงนะครับอันนี้มันหลอกแต่ถ้าขายล้อปลอมในราคาครึ่งหนึ่งของล้อจริงครับไม่ว่ากัน นะครับผมก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับล้อชุดนี้พร้อมยางเฉพาะยางก็มีประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทแล้วแต่รุ่นยี่ห้อสภาพ นะครับผมขายล้อพร้อมยางทั้งชุดเนี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทถึง 30,000 บวกลบแล้วแต่สภาพยางอันนี้คือเราได้ล้อพร้อมยางด้วย นะครับของเก่าก็รับเทิร์นนะครับ เชื่อผมไหมรถเก่าๆแค่เปลี่ยนล้อก็สวยแล้วนะครับไม่เชื่อท่านลองมาพิสูจน์เองได้ร้านของเรานะครับชื่อร้านต้นยางยนต์บริหารงานโดยเฮียต้นนะครับผมชื่อก๊อฟนะครับมีเบอร์ติดต่ออยู่ภายใต้คลิป2เบอร์นะครับเบอร์หนึ่งของเฮียต้นเขาลงท้ายด้วย8650ครับแล้วก็เบอร์ของผมก๊อฟจะลงท้ายด้วย7444นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากคุยกับใครโทรไปคุยตามเบอร์ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ